สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว เปิด สาม ขั้นตอนที่ผู้ลงทะเบียนต้องทำหลังลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จ เพื่อได้รับเงินคนละครึ่งเฟสสาม หนึ่ง กรกฎาคมนี้ หลังลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสาม เรียบร้อยแล้ว เงินยังไม่เข้าเป๋าตังในทันทีทำให้หลายคนสับสนว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ จึงสรุป สาม ขั้นตอนสำคัญ ที่ผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามเรียบร้อยแล้ว ต้องทำเพื่อรอรับเงินเยียวยา ลดภาระค่าใช้จ่ายจากรัฐบาลดังนี้ หนึ่ง รอรับ เอส เอ็ม เอส หรือแจ้งเตือนในเป๋าตัง เพื่อยืนยันว่าได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ผู้ที่ลงทะเบียนไปจะต้องถูกพิจารณาคุณสมบัติจากโครงการก่อนว่ามีคุณสมบัติตรงตามที่โครงการกำหนดหรือไม่ หากมีการตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีคุณสมบัติตามที่โครงการกำหนด จะได้รับข้อความลงทะเบียนสำเร็จ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง เริ่มวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสิบสี่ ตัวอย่าง เอส เอ็ม เอส กรณีได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสาม จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ตัวอย่าง เอส เอ็ม เอส กรณีกรณีลงทะเบียนไม่สำเร็จจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม สอง การยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย เมื่อได้รับการยืนยันสิทธิ์แล้ว สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งหรือเฟสสองก็ตาม ผู้ลงทะเบียนจะต้องยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตัง ตามขั้นตอนดังนี้ สองจุดหนึ่ง เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง ดูที่การ์ด G-Wallet แล้วกดตรงเมนูสมัคร ใช้และบริการ สองจุดสอง ยินยอม การจัดการข้อมูลยืนยันตัวตน สองจุดสาม เตรียมบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชน พร้อมกรอกข้อมูลบัตรประชาชน สองจุดสี่ กรอกข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติม และข้อมูล ซี ดี ดี ที่มาของรายได้ สองจุดห้า เลือกวิธีการยืนยันตัวตน ซึ่งมีด้วยกัน สอง วิธี ด้วยแอป หนึ่ง ด้วยแอปกรุงไทยเน็ก หรือ สอง ด้วยการสแกนใบหน้า วิธี สองจุดห้าจุดหนึ่ง กรณีเลือกวิธียืนยันตัวตนด้วยกรุงไทยเน็ก ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ เข้าสู่กรุงไทยเน็ก พร้อมใส่รหัสพินกรุงไทยเน็ก กดปุ่มดำเนินการบนแอปเป๋าตัง กรอกรหัส โอ ที พี จะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับกรุงไทยเน็ก ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล เมื่อสมัครสำเร็จ การ์ดวอลเล็ตจะค้างหน้ากำลังตรวจสอบข้อมูล เลือกตรวจสอบสถานะล่าสุดเพื่อดูผลการสมัคร เมื่อสมัคร G-Wallet สำเร็จ หน้าจอแสดงการ์ด Wallet และกดไปยังหน้าหลักเพื่อใช้งาน สองจุดห้าจุดสอง กรณียืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ให้ใช้งานกล้องบนมือถือเพื่อสแกน จากนั้นตั้งค่ารหัสพิน พร้อมยืนยันรหัสพิน จากนั้นเปิดการใช้ระบบสแกนใบหน้า หรือสแกนลายนิ้วมือ กดยอมรับเงื่อนไขการใช้งานแอปเป๋าตัง ระบบตรวจสอบข้อมูลผู้ใช้งาน จะพบข้อความบนการ์ดว่ากำลังตรวจสอบข้อมูล ให้เลือกตรวจสอบฐานะล่าสุด เพื่อดูผลการสมัคร หากยืนยันตัวตนสำเร็จ ระบบจะแสดงการ์ดวอลเล็ตในหน้าหลัก เพื่อให้กดใช้งาน หากใครที่ยังไม่มีมือถือ หรือต้องการเปลี่ยนมือถือใหม่ เพื่อใช้สมัครโครงการต่างๆของรัฐบาล สามารถติดต่อทางช่อง ไลน์ ไอ ดี ของช่องได้ข้างล่างเลยใต้คลิปนะครับผม สามารถทักมาได้ เอาละครับมาเข้าเนื้อหาข่าวกันต่อดีกว่า สาม การใช้จ่ายเงินตามเงื่อนไขที่คนละครึ่งเฟสสามกำหนด ผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสาม จะได้รับเงินเข้าเป๋าตัง แบ่งออกเป็นสองรอบ คือรอบแรกเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และรอบที่สอง เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันสิบสี่ อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมวงเงิน สามพัน บาทต่อคน โดยกติกาการใช้จ่ายเงิน จะต้องเป็นไปตามที่โครงการกำหนดดังนี้ รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่เกิน สามพัน บาทตลอดโครงการ ไม่หักสิทธิ์ หากใช้สิทธิ์ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้าร่วมยอด ของผู้ได้รับสิทธิ์ และจะใช้คำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ น ของทุกวัน ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ได้เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ น ไม่สามารถใช้สิทธิ์นอกเวลาดังกล่าวได้ ระยะเวลาการใช้สิทธิ์ในการในโครงการคนละครึ่งเฟส สาม มีดังนี้ โดยสามารถใช้สิทธิ์จ่ายเงินได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้ง ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงข้างล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ